สวัสดีครับ ผมกฤษแจ้งจรัสนะครับ ประธานเจ้าที่บริหาร ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายนวัตกรรม และนักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางของบริษัท MYR CosmeticsSolution ครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ตึก nanotech ครับ อยากรู้ว่า MYR มาทำอะไรที่ nanotech เหรอครับ เดี๋ยวติดตามมาเลยนะครับ มาเลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ทางเข้า nanotech แล้วนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ที่ MYR มาที่นี่ก็เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า MYR นำสารสกัด Lipo Licecellular กับ AgingplexA ครับ ซึ่งเป็นงานวิจัยที่ได้ทุนจากรัฐบาล ร่วมวิจัยกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงและ MYR ร่วมวิจัยร่วมครับ ดังนั้นนะครับวันนี้เราจะมาทดสอบครับ ทดสอบในเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของการชะลอความชราหรือว่าลดเลือนริ้วรอย โดยวันนี้นะครับเรานำ Lipo Licecellular กับ AgingplexA นะครับมาทดสอบในรูปแบบของ Ex Vivo Human Skin Explant ครับ เดี๋ยวเรามารอผลกันนะครับว่า Lipo Licecellular นะครับกับ AgingplexA ซึ่งมีการทดสอบในรูปแบบของ Ex Vivo Skin Human Explant จะมีประสิทธิภาพชะลอความชราอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่เลยครับ ตอนนี้นะครับ ผลทดสอบก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Lipo Licecellular กับ AgingplexA นะครับสำหรับผลทดสอบนะครับวันนี้เราได้ประกาศนียบัตรนะครับว่านะครับ Lipo Licecellular กับ AgingplexA นะครับเป็น Good Anti-Aging Active Ingredients นะครับเราได้รางวัลไป2รางวัลเลยนะครับสำหรับลูกค้าทุกคนนะครับที่ต้องการ Lipo Licecellular กับ AgingplexA นะครับไปทำตำรับเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ชะลอวัยนะครับสามารถที่จะติดต่อ MYR ได้เลย หรือว่าโรงงานไหนบริษัทไหนอยากนำสารสกัด 2 ตัวนี้นะครับไปทำตำรับใหม่เพื่อการชะลอวัยนะครับสามารถติดต่อ MYR ได้เลยครับ ตรงนี้เลยนะครับ